สวัสดีครับ ผม ARTY DIY นะครับ วันนี้ผมกลับมากับแบรนด์ JIAPU อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้คือสว่าน สาม ระบบที่มีระบบกระแทกตัวเล็กกระทัดรัดน่าใช้อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้รูปแบบกล่องภายนอกนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกเกรด พี พี นะครับโพลีโพรพิลีนนะครับ กล่องแนวนี้เคยมีหลาย ๆ แบรนด์นำไปใช้อยู่นะฮะ ก็แน่นอนอาจจะมาจากโรงงานเดียวกันก็ได้ หรือไม่ใช่ก็ได้ อย่าไปคิดเยอะครับ กล่องมาในรูปแบบสีแดงตัดสีดำสลับสีเทาตรงหูแล้วก็ตัวล็อกแบบนี้นะ ผมจริงๆชอบสีเทานะ จริงๆถ้าเป็นแดงเทาได้ก็สวยนะ แต่มันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงโอเค เรื่องกล่องไว้แค่นี้ครับ เราแกะดูด้านในดีกว่า ตัวนี้นะฮะเนื่องจากผมสั่งไปเนี่ยเป็นชุดเซตแบตเตอรี่ที่เป็น ยี่สิบ ก้อนนะครับ ก็คือผมอะชอบอะไรที่มันใหญ่ ๆ อยู่แล้วนะฮะหนักไม่ว่าแต่ผมบ้าใหญ่ ๆ ไว้ก่อนนะครับ ก็เลยสั่งเป็นชุดนี้มาเลย ทีนี้ผมสังเกต สอง รอบที่ผมสั่งมาจากแบรนด์ JIAPU นะ ถ้าเราเอาพร้อมชุดที่เป็นแบตเตอรี่ใหญ่ ๆ แบบนี้ตัว blocking foam ด้านในจะถูกถอดออกไปครับ อันนี้เป็น สอง ครั้งแล้วที่ผมสังเกตนะ ครั้งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวไขควงกระแทก สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะก็จะถูกถอดโฟม blocking ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อเป็นชุดแบต ยี่สิบ ก้อน สอง ก้อนแบบผมอย่างนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าซีเรียสเรื่องตัวโฟม blocking ด้านในนะสำหรับผมผมซีเรียสไหมไม่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ คือมีก็ดีมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เวลามันขนส่งหรือว่าการจัดเก็บเนี่ยมันก็เข้าที่เข้าทาง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เอาตัวสว่าน ตัวนี้ที่อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ก็ยังเอาออกแล้วก็ใส่อย่างอื่นได้นั่นเองครับ โอเค เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเป็นตัวคู่มือที่ท่านคุ้นเคยเลยนะครับโอสคูลเลยนะ จริงๆอยากจะบอกนะครับ จีนเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายเกรดนะฮะอย่าไปด้อยค่าประเทศเขานะ เอาจริงๆ ผมได้ไปเยือนประเทศเขามาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยพัฒนามากกว่าเราอีกนะ กลับมาที่ในเรื่องของเครื่องมือ ก็แบรนด์จีนนะครับมีทั้งดีและไม่ดีแต่ที่เอามาขายในประเทศไทยแล้วก็ที่หลายๆ คนนำเข้ามาเนี่ยเทียบกับราคาที่เขาตั้งขายเนี่ยผมถือว่าใช้ได้ ส่วนจะถูกหรือจะแพงอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับที่ท่านผู้ชมพิจารณาในการเลือกซื้อแต่ละยี่ห้อได้เลยนะครับแน่นอนครับแบตเตอรี่มาในรูปแบบ JIAPU นะครับ ยี่สิบ เซลล์นะครับตัวนี้เป็น สี่ parallel แต่ตัวนี้จะเป็นตัว สอง ซี นะครับที่ผมสั่งมานะ ผมก็ลืมทุกครั้งเลยว่า ยี่สิบ เซลล์ที่จัดมาในชุดของเขาเนี่ยมันจะเป็น สอง ซี นะฮะแล้วตัวนี้ครับเนื่องจากใช้แบตเตอรี่ทรง เอ็ม ที นะครับก็จะเป็นแท่นชาร์จที่คุณคุ้นเคยเลยนะครับตัวนี้เขียนเอาไว้ระบุ หนึ่ง แอมป์นะตัวนี้ผมจะบอกว่ารูปทรงแบบนี้บางตัวระบุ หนึ่ง แอมป์บางตัวระบุ สอง แอมป์บางตัวระบุ หนึ่งจุดห้า แอมป์แอมป์เต็มจริงไหมไม่มีใครรู้เดี๋ยวผมไว้ทำ test ให้ดูนะครับแล้วก็จะแกะดูภายในให้ดูทั้งหมดเลยแต่ผมบอกเลยอย่าไปคาดหวังกับวงจรมากนะวงจรไม่ค่อยได้แบบมีอะไรเยอะแยะมากเท่าที่ควรนะครับระบบ safety ต่างๆนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถัดมาตรงนี้นะครับมีตัว clip belt คล้องเข็มขัดแถมมาด้วยนะครับเอาไว้ติดหลังเครื่องเลยนะฮะแต่ไม่ได้ใส่มาในตัวนะครับเราต้องเอาไปติดเอาเองนะครับแต่ก็ดีมีมาให้ แล้วตัวนี้ก็ยังเป็นชุดของแถมของเขานะครับดอกสว่านที่แถมมาก็จะเป็นดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับแล้วก็พวกสกรูต่างๆนะครับประมาณนี้เลย แล้วตัวนี้คือตัวสว่านของเขาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ รูปร่างดูคุ้นไหมครับ เนื่องจากตัวนี้นะจะคล้ายคลึงกับตัว Calidi มากๆเลยนะครับ ถ้าเราปิดยี่ห้อนะ ผมว่ามันก็คล้ายเลยนะ แตกต่างกันตรง grip นิดหน่อยครับ โอเค ในเรื่องของวัสดุนะฮะจะเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับ ตัดสลับยาง ที พี อี แบบนี้นะครับลวดลาย texture จะคนละแบบกับ Calidi อย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่มีหลายจุดที่เหมือนกัน เดี๋ยวผมบอกให้เหมือนตรงไหนนะ ตัว grip ของทาง JIAPU เขาจะมาเน้นในรูปแบบเรียบๆประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังมี texture ผิวสัมผัสที่แบบสากๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตัดสลับเส้นสายแบบนี้ มีปั๊มลึกคำว่า Brushless นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกับด้านหลังที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ สิ่งที่เหมือน Calidi คือตัวฐานแบตตรงนี้ครับ มีปั๊มลึกคำว่า อี ซี Motor แล้วก็ตัวรูปแบบ curve ต่างๆ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ จริงๆผมว่าน่าจะมาจากโมเดียวกันนั่นแหละนะฮะ ตัวโมตัวพลาสติกตัว body เขาแตกต่างกันตรง grip นิดหน่อยที่ให้แยกแบรนด์กันนะฮะประมาณนั้นจะได้ไม่ซ้ำกันนะฮะ แล้วก็รูระบายอากาศของบอร์ดวงจรมี สี่ รูใหญ่ๆ ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านล่างไม่ได้มีตัว ที พี ยู อะไรมาคลุม แต่ว่าสามารถถอดแล้วก็ใส่ตัวสายคล้องมือได้นะครับ ด้านล่างเป็นแบตเตอรี่ทรง เอ็ม ที ตัวนี้แน่นเลยไม่ได้ให้ตัวได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีตัวยางเอาไว้รองตรงแบตตรงนี้นะ แต่งานประกอบถือว่าสนิทดีอยู่นะครับ งานประกอบผมถือว่าใช้ได้ โอเคเลยนะ ด้านหลังตรงนี้นะครับปั๊มนูนคำว่า Brushless แล้วก็มีรูระบายอากาศอีก สี่ รูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ แล้วก็หัวน็อตตรงนี้จะเป็น Torx ที สิบ นะครับ เป็นสีดำไม่ใช่ยางไม่ใช่อะไรเป็นพลาสติกเลยด้านบนนะครับเป็นโลโก้ของเขาเป็นสติกเกอร์นะครับ JIAPU นะฮะอีกฝั่งหนึ่งเป็น nameplate ของเขานะครับ Cordless Drill นะครับแจ้งเอาไว้ เก้าสิบห้า นิวตันเมตร จับดอกสูงสุด สิบ มิลลิเมตรนะครับรอบสูงสุด สองพันสองร้อย รอบต่อนาที อันนี้ผมก็บอกก่อนนะมันยังไงไม่น่าถึงหรอกครับ แต่อาจจะใกล้เคียงหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องลองวัดกันดูนะฮะหลายๆตัว JIAPU ทำได้ดีนะครับผมบอกเลย ส่วนในเรื่องของสวิตช์นะครับถือว่ากดได้ดีน้ำหนักดีเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ฝืดติดด้านข้างใช้ได้ การปรับซ้ายขวาไม่มีปัญหาครับโอเคอยู่ แล้วก็ตรงนี้มีปั๊มนูนคำว่า บี แอล นะฮะรูระบายอากาศของเขาหนึ่ง สอง สาม ด้านบนตรงนี้อีกนะครับ ด้านข้างก็จะเหมือนกัน เรื่องการระบายความร้อนตรงนี้จะออกด้านหลังซะส่วนใหญ่นะ ด้านข้างก็ออกครับ แต่ว่าเวลาเราเจาะเนี่ยถ้าเรากดลงไปอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวข้างหลังเนี่ยถ้าเราเจาะฝืนๆหน่อย มันจะร้อนแต่ไม่ overheat นะ แต่ถือว่าร้อนเลยครับ มือเนี่ยรู้สึกได้ว่าร้อนจริงๆนะ ด้านบนครับปุ่มปรับ speed เกียร์ เกียร์หนึ่งและเกียร์สอง มีแข็งบางจังหวะครับ อันนี้พูดตรงๆ อืมมีต้องออกแรงเยอะในบางจังหวะนะ ประมาณนี้ แต่โดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรติดขัดถือว่าโอเคครับ มีออกแรงนิดนึงนะครับ ผมดูว่าที่มันต้องออกแรงเพราะว่าไอตัวสันที่นูนขึ้นมาเนี่ยมันสั้นไปนิดนึงนะครับมันเลยทำให้แบบการที่เราต้องใช้แรงเราอะไปผลักมันอะมากกว่าปกตินั่นเอง บางแบรนด์ตัวนี้มันจะใหญ่มันจะกว้างกว่าแล้วก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงทำให้มันสวิตช์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับแค่นี้เอง แล้วก็ตรงนี้เป็นสามโหมดครับ เป็นโหมดเจาะปูนนะครับ เจาะธรรมดาแล้วก็ขันสกรู การปรับโหมดถือว่าทำได้ดีไม่แข็งตัวนี้โอเค แล้วก็การปรับคลัตช์นะครับ ตัวนี้จะให้คลัตช์มาถึง ยี่สิบ ระดับนะครับ นี่เลย ยี่สิบ ระดับ ละเอียดไหมไม่รู้ต้องลองนะครับ ตัวนี้ว่าจะต่างกับแคลิดี้ไหมนะครับ แต่โดยรวมปรับง่ายอยู่โอเคเรื่องคลัตช์นะฮะแล้วก็หัวจับดอกนะครับสูงสุดเป็น สิบมิลลิเมตรเป็นโลหะนะครับเป็นแบบ click lock นะฮะตัวนี้ตัวนี้หัวจะมาเป็นของยี่ห้อซานตู้นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ S A N D U ซานตู้นะครับเท่าที่ได้ลองอันนี้ผมบอกเลยหัวจับดอกเขาก็ไม่ธรรมดาเนื่องจากไม่คลายไม่รูดเลยนะในการเจาะปูนผมไปลองเจาะปูนมาก่อนแล้วก็ถือว่าทำได้ดีครับไม่รูดจริงๆตัวนี้ถือว่าจับดอกได้แน่นมากๆครับแล้วก็จับได้สูงสุด สิบมิลลิเมตรนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็ไฟ แอล อี ดี มีหนึ่งดวงตรงนี้ครับเท่าที่ได้ลองไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีความสว่างนิดนึงเดี๋ยวเราลองดูกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะลองกับตัวนี้นะครับเป็นสิบเซลล์นะเนื่องจากตัวใหม่แบตยังไม่ได้ชาร์จนะครับสไตล์ผมถ้าแบตยังไม่ได้ชาร์จจะยังไม่ใช้นะโอเค ดูไฟครับพอมองเห็นนะไม่ได้สว่างมากแล้วก็จะมีเงาของหัวนะเนี่ยนะเงามันบังอยู่นะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าพอได้ครับ อันนี้ก็ในเรื่องของเสียงของเขานะครับมอเตอร์ กับชุดเฟือง เสียงเหมือนแคลิดี้เลยผมพูดตรงๆเหมือนเลยเหมือนเปียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราวัดรอบกันครับเดี๋ยวเราจะวัดที่รอบเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ เกียร์หนึ่งทำไปได้ห้าร้อยยี่สิบห้า อาร์ พี เอ็ม ครับถือว่าโอเคนะเพราะส่วนใหญ่ตรงนี้จะชอบเคลมประมาณเกียร์หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เกียร์สองเนี่ยก็จะเคลมประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะโดยประมาณนะครับถัดไปเกียร์สองนะครับ เกียร์สองจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองจุดสาม อาร์ พี เอ็ม ครับก็ถือว่าเกียร์สองเนี่ยจะทำได้ดีกว่าหลายๆแบรนด์นะฮะเกียร์สองอันเนี้ยได้ถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าก็ถือว่าโอเคครับแต่ยังไงมันไม่ถึง สองพันสองร้อย แล้วครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยถือว่าใกล้เคียงอยู่นะแต่ว่าทำได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นมีผลแน่นอนครับในการเจาะปูนนะครับหรือในการเจาะไม้นะรอบที่มันมากขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยทำให้การเจาะของเราอ่ะปั่นลงได้เร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มแรงตะกุยนะแต่รอบเนี่ยมันก็แค่ความสำคัญส่วนหนึ่งในการเจาะแต่ลึกๆเลยคือเรื่องของแรงบิดครับตัวเนี้ยเคลมไว้ เก้าสิบห้า นิวตันเมตรนะแต่ผมคาดว่าจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบ นิวตันเมตรแหละถ้า แปดสิบ ยังพอลุ้นความเป็นจริงนะ เก้าสิบห้า ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเราไปลองกันดูเลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มระบบคลัตช์ของเขาก่อนนะครับโดยผมจะเริ่มที่เกียร์สองนะครับเบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์สิบห้าและเบอร์ยี่สิบนะครับตอนนี้ผมปรับมาโหมดขันสกรูเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะเป็นคลัตช์เบอร์ห้าครับ โอเคคลัตช์เบอร์สิบนะครับ คลัตช์เบอร์สิบห้านะครับ โอเคและสุดท้ายคลัตช์เบอร์ยี่สิบครับ สามทีนะครับโอเคตัดแล้วนะครับและนี่ก็คือผลงานด้านหน้าของคลัตช์เกียร์สองของเขานะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันลงไปเยอะนะค่อนข้างหยาบไม่ค่อยละเอียดเลยนะต่อไปเราจะมาปรับกันที่เกียร์หนึ่งนะครับผมว่าเกียร์หนึ่งน่าจะลงมากกว่านี้อีกนะเนี่ยโดยจะเริ่มที่เบอร์ห้าก่อนนะครับ โอเค อ่ะเรามาต่อที่คลัตช์เบอร์สิบนะครับ แล้วไปกันที่คลัตช์เบอร์สิบห้าครับ ต่อไปคลัตช์เบอร์ยี่สิบเกียร์หนึ่งครับหนึ่ง สอง สุดครับ สุดเลยสุดสุดเลยแต่ว่าไม่ได้สุดแบบจนแบบลงไปจนแบบกินเข้าไปในเนื้อไม้นะแต่ว่ามันสุดแหละมันสุดด้ามเลย มาดูกันครับเอาละครับและนี่ผลงานของทางระบบคลัตช์ของ JIAPU เมื่อสักครู่นะครับอันนี้เป็นคลัตช์ระหว่างเบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์สิบห้าและเบอร์ยี่สิบนะครับโอเคในเรื่องของเกียร์หนึ่งและเกียร์สองที่คลัตช์เบอร์ห้ามองในกล้องอาจจะมีการแปลกๆนิดนึงเนื่องจากมุมมองกล้องนะครับเดี๋ยวผมลองปรับต่ำลงมาอีกนิดนึงโอเคครับผมปรับมุมกล้องลงมาระดับนี้น่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดอ่ะคลัตช์เบอร์ห้าที่เกียร์หนึ่งและเกียร์สองตาผมมองแล้วก็ดูจากระดับแล้วเท่ากันครับไม่มีอะไรแตกต่างเลยในเรื่องของเบอร์ห้านะครับถัดมาที่เบอร์สิบด้านหน้าเป็นเกียร์สองดันลงได้เยอะกว่าตัวเกียร์หนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เรื่องของเนื้อไม้ด้วยไหมนะครับบางจังหวะบางจุดนะแต่มันลงได้มากกว่าเยอะกว่าพอสมควรเลยครับอืมมันก็เลยแปลกๆนิดนึงแต่อันเนี้ยผมไม่ได้แปลกใจนะเพราะว่าแคลิดี้ก็เป็นนะเท่าที่ผมได้ลองนะเป็นเหมือนกันครับหลายๆแบรนด์เป็นแบบนี้เหมือนกันระหว่างเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองไม่ตรงตามทฤษฎีประมาณนี้ครับก็สรุปเลยนะครับคลัตช์เบอร์สิบเนี่ยเกียร์สองลงได้มากกว่าเกียร์หนึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วถัดมาตรงนี้ครับเป็นคลัตช์ที่เบอร์สิบห้าเกียร์หนึ่งและเกียร์สองนะครับด้านหลังคือเกียร์หนึ่งเนาะเกียร์สองเนี่ยจะละเอียดกว่าเกียร์หนึ่งนิดนึงนะครับไม่มากก็คือเนี้ยมันจะลงได้น้อยกว่าตัวเกียร์หนึ่งนิดเดียวประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลครับก็ไม่ได้แตกต่างกันเป็นนัยยะสำคัญแล้วก็เอ่อยังเหลือเกลียวประมาณนี้นะเนี่ยยังเหลือเกลียวประมาณนี้ครับก็ยังไม่สุดเกลียวนะก็ยังถือว่าโอเคแต่ว่าแน่นอนครับมันหยาบกว่าเรื่องไอตัวไขควงคลัตช์อยู่แล้วมันจะคนละแบบกันเลยคนละ feel กันเลยนะครับแล้วสุดท้ายครับตรงนี้เลยนะที่เป็นคลัตช์เบอร์ยี่สิบด้านหน้าเป็นเกียร์สองแน่นอนมันก็จะละเอียดกว่าเกียร์หนึ่งอยู่แล้วยังเหลือเกลียวนะประมาณนี้แล้วก็ลงได้ใกล้ๆเคียงกันกับตัวคลัตช์เบอร์สิบห้าเลยเพราะฉะนั้นเกียร์สอง สิบห้ากับเบอร์ยี่สิบไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับโดยประมาณก็ถือว่ายังละเอียดอยู่แต่พอมาที่ตัวคลัตช์เกียร์หนึ่งนะครับผมให้ดูเนี่ยฮะอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะลงไปมิดเลยนะครับถามว่ามิดแบบไหนคือสุดเกลียวสกรูเลยนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้บี้ตรงเนี้ยที่เป็นยางตัวนี้นะครับเข้าไปแน่นพอสมควรนะเพราะว่าระบบคลัตช์มันทำงานได้พอดีก็ถือว่าสุดเกลียว diameter ห้ามิลลิเมตรยาวหกนิ้วของผมพอดีเพราะฉะนั้นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันในเรื่องความแรงนะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องแรงบิดขันตรงดูกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะปรับมาที่โหมดเจาะนะครับนี่อยู่ตรงกลางตรงนี้โหมดเจาะนะครับคลัตช์นี่คือไม่เกี่ยวละอ่ะผมปรับไปเบอร์หนึ่งเลยว่ามันไม่เกี่ยวนะครับประมาณนี้ลองดูนะครับว่าเกียร์สองและเกียร์หนึ่งของเขาเนี่ยมันจะลงได้แค่ไหนโดยใช้แบตเตอรี่แค่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น สอง ซี เหมือนกันนะผมจะลองที่เกียร์สองก่อนนะครับลองตรงไหนดีเอาลองตรงนี้กันที่คิดว่าแข็งนะตรงนี้นะ นี่นะครับ เกียร์สองครับแรงบิดขันตรงหนึ่ง สอง ตัดครั้งที่หนึ่งตัดครั้งที่สองโอ้ยตัดถี่พอสมควรเลยนะ ตัดครั้งที่สามครับ โอเคก็จะลงได้ประมาณนี้ครับไม่สุดเกลียวนะ นี่ครับอยู่ประมาณนี้เกลียวก็เหลือประมาณหน่อยนึงนะฮะต่อไปผมเปลี่ยนมาเป็นเกียร์หนึ่งแล้วนะครับเอาใกล้เคียงกันตรงนี้เนาะจะได้อยู่แนวแนวเดียวกันนะครับประมาณนี้เกียร์หนึ่งครับแรงบิดขันตรงหนึ่ง สอง โอ้ยสุดยอดไม่ธรรมดาครับ อย่างที่บอกนะฮะสว่านสามระบบพวกนี้มันไม่มีระบบการสะบัดนะครับเวลาเราจะใช้การขันลงไปแบบนี้เกรงข้อมือดีๆนะมันพลิกได้นะครับต้องระวังนิดนึงแต่ว่าลงไปสุดเลยครับนี่นะครับผลงานของเขาตัวแรกที่ผมบอกก็คือเหลือเกลียวประมาณเท่านี้นะครับส่วนตัวที่สองก็คือตัวนี้นะครับลงไปมิดเลยสบายๆครับแรงบิดไม่มีปัญหาตัวนี้ถือว่าแจ่มครับอ่าผมใส่ดอกเจาะปูนมานะครับเป็นดอกสิบมิลลิเมตรนะครับ ตัดแล้วนะครับ เหมือนจะลงได้ไม่สุดนะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่แบตหรือเปล่านะ แต่แบตก็เต็มอยู่นะอ๋อไม่เต็มครับแบตยีอยู่ประมาณสามขีดตัวนี้นะ ลองรูตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคทะลุแล้วนะครับแต่ไฟเขาสว่างนะถือว่าสว่างอยู่นะครับไฟหน้าเขาเนี่ยนะใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ ตัวดอกจะทะลุมาแล้วนะฮะ เห็นเห็นเลยว่าทะลุ อันนี้จากคอมเมนต์ส่วนตัวแล้วกันนะฮะผมรู้สึกว่าตัว JIAPU ตัวเนี้ยกับทาง Calidi เนี่ยตัวมอเตอร์เขาจะค่อนข้างแตกต่างกันสักนิดสักหน่อยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวสามระบบของ Calidi ตอนนี้ถ้าเอามาใช้เจาะเนี่ยโดยใช้ solution เดียวกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันหลังผมจะเอามา วี เอส ให้ชมนะแต่อันนี้ผมขอวิเคราะห์ตัวนี้ในเรื่องของการเจาะปูนนะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยกดหนักๆรอบมีตกตกแบบเห็นชัดเจนนะฮะแล้วตกจนหยุดเลยนะจน overload ทำงานนะครับแต่ในขณะที่มันหยุดไปเนี่ยทุกท่านไม่ต้องตกใจนะมอเตอร์ไม่ไหม้อย่างแน่นอนเพราะว่าเขามีระบบ overload protection นั่นหมายความว่ามอเตอร์มันรอบมันตกจนมันหยุดไปเนี่ยตัวนี้มันจะสั่งตัดไฟออกจากตัวมอเตอร์เลยนะครับตัวบอร์ดของเขานะทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันก็สถานะเหมือนเราปล่อยสวิตช์นะฮะมันเป็นอารมณ์แบบ safety นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามอเตอร์มันจะมีควันออกหรืออะไรเลยเนี่ยมันดีอย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็ใช้งานตามปกติเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่แบตไหมผมขออนุญาตเปลี่ยนแบตมาใช้ตัวที่เป็นพวกสิบห้าเซลล์ดูไหมลองแบตใหญ่ดูหน่อยขอลองหน่อยนะครับเพราะว่าแบตอันนี้ผมบอกก่อนวันนั้นไปเจอน้ำมาผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตัว บี เอ็ม เอส มันยังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะผมขออนุญาตลองเป็นแบตเตอรี่คู่บุญประจำช่องผมเลยนะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ของ Calidi เก้าพัน มิลลิแอมป์อหรือว่า เก้า แอมป์ สาม ซี นะครับไปครับหนึ่ง สอง โอเคทะลุแล้วนะฮะตัวนี้อันดับแรกบอกก่อนเลยแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแรงขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้ปล่อยกระแสต่อเนื่องได้ดีกว่านะครับแล้วตรงนี้ลงไปสุดแล้วนะครับจนหัวสว่านนี่ครับไปสีกับตรงนูนๆของตัวบล็อกตรงนี้นะฮะจะให้ดูนะนี่นะครับไปสีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทะลุอยู่ตรงรูนี้นะฮะดอกอาจจะไม่โผล่นะเนื่องจากดอกมันสั้นนะครับตัวนี้ อันนี้จุดดีเลยที่ขอชื่นชมนะฮะเป็นเรื่องของหัวจับดอกนะฮะจับได้แน่นมากๆไม่มีหลุดไม่มีคลายเลยนะครับตัวนี้ถือว่าเฟี้ยวมากๆในเรื่องของหัวจับดอกถือว่าทำได้ดีในสว่านราคาประหยัดเลยก็ว่าได้นะครับสามระบบเจาะปูนได้เอากันตรงๆนะในชีวิตจริงนะครับเราไม่มีใครเจาะแบบสุดดอกแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่เจาะฝังพุกนะครับเต็มที่ความยาวเนี่ยก็แค่ข้อนิ้วของผมนะฮะมันไม่ได้ลึกมากเพราะฉะนั้นนะเอาไปใช้งานสบายๆนะครับอิฐบล็อกอิฐมวลเบาอิฐทั่วไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับตัวสว่านสามระบบ JIAPU ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยตัวนี้นะครับใครที่กำลังมองหาตัวสว่าน budget value นะฮะความคุ้มค่าของเงินที่ท่านเสียไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับเนื่องจากตัวนี้สามารถใช้งานได้ดีเลยจะงาน DIY งานธรรมดางานอะไรได้หมดเลยนะฮะแต่พูดถึงแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอาไปเจาะปูนแข็งๆนะถึงแม้จะมีระบบเจาะปูนนะครับยังไงแล้วจะแนะนำเป็นการเจาะฝังพุกพวกอิฐบล็อกอิฐมวลเบาพวกนี้ผมว่ามันโอเคแต่ถ้าแข็งๆหน่อยผมว่ามันจะดูฝืนๆไปนิดนึงนะฮะแล้วตัวมอเตอร์มันอาจจะร้อนจัดได้นะครับแน่นอนต่อให้มีระบบ temperature overload protection นะครับแต่ผมว่ามันก็ส่งผลเสียต่อมอเตอร์ในระยะยาวได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับแต่ในเรื่องของความอเนกประสงค์ตัวนี้ผมยกให้เลยนะแต่ในเรื่องของคลัตช์นะครับอาจจะมีจุดสังเกตไม่ได้ละเอียดมากเหมือนพวกไขควงคลัตช์นะครับถ้าจะเน้นละเอียดจริงๆยังไงต้องไปไขควงคลัตช์ต่างหากมันจะละเอียดมากกว่าครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น overall ใช้งานครอบคลุมไปละกันนะสำหรับตัวนี้นะถ้าท่านจะซื้อนะครับตัวเปล่าเขาก็ยังแถมกล่องเครื่องมือมาให้นะครับแค่ไม่มีแบตเตอรี่แล้วก็ที่ชาร์จเท่านั้นเองตัวของแถมก็ยังให้ครบครันเลยนะครับตัวนี้นะฮะตัวเปล่านะครับราคาจะอยู่แค่เพียงหกร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับนี่เลยหกสองเก้าแล้วถ้าท่านมี วี ไอ พี ในแอปนี้นะครับเหลือห้าห้าเก้าด้วยซ้ำนี่นะครับจะมีแถมนะครับกล่องเครื่องมือนะฮะมีแถมของแถมต่างๆประมาณนี้เลยแน่นอนครับใครที่สนใจนะครับพิกัดรายละเอียดการสั่งซื้ออยู่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามมาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะถ้าสั่งซื้อลองสั่งซื้อที่ YouTube X Shopee ของผมก็ได้นะครับมันมีส่วนลดพิเศษอีกเยอะนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ